สวัสดีค่ะ แพรจากช่องแพรจับมือทำนะคะ วันนี้แพรก็จะมาสอน สาม วิธีลบ background ออกจากรูปหรือว่าไดคัทรูปภาพทำยังไงได้บ้างนะ วิธีแรกง่ายๆเลยเนี่ยก็คือใน Canva แต่มันจะต้องเป็น Canva Pro เท่านั้นนะทุกคน อันนี้ถ้าใครใช้ Canva ฟรีอ่ะก็คือข้ามไปก่อนเลยก็ได้ วิธีก็คือกดที่รูปภาพที่เราอ่ะจะลบ background อ่ะ อันนี้แพรมีสองรูปนี้ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวแพรกดรูปแรกก่อน คลิกที่รูปภาพเนี่ยให้มันขึ้นกรอบสีม่วงแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าแก้ไขรูปภาพ แล้วก็กด Background Remover เห็นป่ะตรงคำว่า Background Remover อ่ะ มันจะมีมงกุฎขึ้นอยู่ อันนี้ก็แปลว่ามันต้องเป็นโปรเท่านั้นถึงจะใช้ได้ แต่ว่ามันง่ายมากๆ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็แพรใช้ประจำ เพราะว่าแพรใช้ Canva Pro อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้รูปที่ไดคัทเรียบร้อยภายใน สาม วินาที อ่ะ อ่ะ ต่อมาใครที่ใช้เป็น Canva ฟรีนะคะ เราอยากจะไปลบ background รูปแบบฟรีเหมือนกันนะ เราต้องไปที่เว็บไซต์นี้ทุกคน พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 remove dot bg อันแรกเลยจะต้องเป็นคำว่า remove dot bg เท่านั้นนะ แพรเคยไปสอนผู้ประกอบการแล้วคือพอพิมพ์ remove background แล้วมันขึ้นเว็บอื่นอะแล้วมันไม่ใช่เว็บนี้ไง อันนั้นมันอาจจะเสียตังค์ไง remove background อันเนี้ยมันเป็นใช้ฟรีนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องล็อกอิน ไม่ต้องสมัครสมาชิกอะไรเลย สามารถลบได้เลย แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือความละเอียดของรูปเนี่ยมันจะ drop ลง แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็พอใช้ได้แหละ แต่มันจะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวแพรจะลองทำให้ดูนะ วิธีใช้ก็คือกด upload image เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปเข้ามา แล้วเขาก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ถ้าเกิดว่านานก็จะอยู่ที่เน็ตเรา อ่ะ แค่นี้เขาก็จะตัดทั้งหมดให้เราเรียบร้อยละ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย อ่ะ เราก็จะได้รูปแบบนี้แล้ว แต่แพรจะขยายให้ดูนะ ว่ามันอ่ะจะชัดน้อยกว่าของ Canva เห็นปะ เดี๋ยวแพรขยายของ Canva ให้ดู Canva เนี่ยจะยังมีความคมของรูปอยู่ แต่ถ้าเป็น Remove Background อ่ะ มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชัดอ่ะแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ คือถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ในรูปแล้วเราไม่ได้แบบขยายใหญ่มาก หรือว่าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ต้องเอาไปปริ้นอ่ะ คือมันก็ใช้ได้อยู่ แพรวางเทียบกันให้ดูทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่าอันที่ตัดด้วย Canva มันจะมีความแบบว่าคมชัดมากกว่า ซึ่งสำหรับแพรนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ฟรีอยู่อ่ะ ก็ถือว่ามันไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นแบรนด์หรืออะไรเงี้ย แพรแนะนำว่าควรจะไดคัทแล้วทำให้มันชัดแบบใน Canva ไม่ควรใช้รูปที่ไม่ชัดอะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นแบรนด์อะเพราะว่ามันไม่ได้เสียเงินเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ ก็ Remove Background เนี่ยใช้ได้ทั้งในคอมแล้วก็ใช้ในมือถือได้ด้วยนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแอปในมือถือสำหรับคนที่ชอบทำรูปในมือถือประจำแล้วก็ไม่อยากจะมาเข้าในหน้าเว็บไซต์พวก Google Safari Chrome อย่างเงี้ยสามารถใช้เป็นแอปได้เลยนะ แอปที่แพรแนะนำแล้วก็แพรใช้ตลอดนะคะ ก็จะเป็นแอปชื่อ Photoroom ไปที่ App Store นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Photoroom ได้เลย มันคืออันนี้แหละ Photoroom Studio Photo Editor ก็กดดาวน์โหลดได้เลยทุกคน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิด อันเนี้ยแพรใช้เป็นโปรอยู่มันใช้ง่ายมากๆ โปรรายปีเนี่ยจะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ได้ทั้งหมด สาม คนมาหารกันได้อะคนละ สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อปีอะคือเรากดที่เริ่มต้นจากภาพถ่ายใช่ปะแล้วเราก็เลือกหนึ่งรูป พอเรากดเลือกปุ๊บอะเขาจะไดคัตให้เลย เสร็จแล้วพอไดคัตเนี่ยเราสามารถเลือกพื้นหลังได้ด้วยว่าเราอะจะเอาพื้นหลังเป็นอะไร ไม่ใช่แค่โปร่งใสนะทุกคน คือแอปเนี้ยมันสามารถใช้พื้นหลังได้เยอะมากๆเนี่ย มีพื้นหลังสีขาว สีดำ ถ้าโปร่งใสก็คืออันนี้ เราแค่กดส่งออกอะ แล้วบันทึกรูปภาพอ่ะ เขาก็จะเซฟเป็นรูป พี เอ็น จี ให้เราเลย ก็คือตัด background เรียบร้อย แต่ของ Photoroom อ่ะ มันดีตรงที่มันไม่ได้มีแค่พื้นหลังโปร่งใส มันมีพื้นหลังแบบอื่นด้วยทุกคน เนี่ย อย่างข้างหลังอ่ะ เป็น top ไม้แบบเนี้ย ก็มี คือถ้าใครที่มีสินค้าอยู่แล้ว เช่นแบบเป็นแหวน เป็นสกินแคร์ เราสามารถถ่าย background สีขาวหรือ background อะไรก็ได้ เอามา die-cut ในนี้ แล้วใส่ background เป็นหินอ่อนแบบเนี้ยก็ได้ หรือจะเป็นแบบแนวพื้นหลังสีดำแบบนี้ก็ได้ คือเขาจะมีพื้นหลังให้เราเลือกเยอะมาก เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กใช่ปะ คือถ้าใครขายแบบพวกแชมพูเด็ก เราแค่ถ่ายรูปสินค้ามาแล้วเอามาวางอะแล้วเรามาเลือก background ตรงเนี้ย เปลี่ยนข้อความอะไรนิดหน่อยอะคือใช้รูปได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาแบบไปทำรูปใน Canva หรือว่าในที่อื่นอีกรอบนึง อันนี้เขาสามารถแก้ไขให้มันเสร็จสรรพได้เลยเนี่ย อย่างอันเนี้ยนะ สมมุติว่าแพรเนี่ยจะมาเปลี่ยนข้อความใช่ปะแพรก็พิมพ์ข้อความไปได้เลย ก็เซฟออกมาแล้วก็ใช้รูปได้เลยก็จะง่ายสำหรับใครที่มีสินค้าแล้วชอบเอาสินค้ามาตัดแล้วใส่ background อ่ะมันจะจบในตัวเลย มันไม่ใช่แค่ทำโปร่งใสไง ซึ่งอันพวกเนี้ยจะต้องเป็นโปรเท่านั้นนะทุกคนมันถึงจะใช้ได้แบบไม่จำกัด แล้วราคามันก็ไม่ได้แรงมาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี แต่ว่าใช้ได้ สาม คนนะ ไปหาเพื่อนมาแล้วหารกันอ่ะ ก็จ่ายแค่คนละ สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อปีเอง เออ ซึ่งมันก็คุ้ม ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับลบ background สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ